ขายที่สวน ที่ทำบ้านสวน พื้นที่แบ่งล็อกขายได้ สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ก็เช่นเคยเลยนะผมพาลูกค้ามาชม มารีวิวพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับผม ที่ดินเล่านะครับผมที่ดินอยู่ในเขตของตำบลกบินนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี แปลงนี้นะผมที่ดินเนื้อที่4 ไร่ 3 งานกับอีก 46 ตารางวานะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้านะผมรับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับผมก็ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลกบินนะครับตำบลกบิน อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเรามีเนื้อที่4 ไร่ 3 งานนะครับกับอีก46 ตารางวานะครับ ก็ ที่ดินแปลงนี้นะผมก็จะเป็น เป็นที่สวนนะผมที่สวนผสมพื้นที่นานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะผมก็จะมี บ้านนะครับส่วนมากก็จะเป็นบ้านสวนบ้านพักอาศัยนะครับตรงนี้เมื่อหลุดตรงนี้ไปนะครับก็จะมีเป็น บ้านสวนนะครับที่ลูกค้าเห็นภาพมุมสูงจะมีถนนคอนกรีตนะครับผมถนนคอนกรีตวิ่งเข้ามา แปลงนี้หลุดถนนคอนกรีตน่าจะประมาณ น่าจะอยู่ราวๆประมาณสักไม่ถึง100 เมตรนะผมไม่ถึง100 เมตรนะครับนี่นะครับที่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับที่ซูมให้ดู ไอ้ที่เห็นขาวๆนั่นคือถนนคอนกรีตนะครับผมถนนคอนกรีตนะฮะ นี่นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตที่ น่าจะเป็นสุดโครงการพอดีนะครับ นี่นะครับจะซูมให้เห็นนะครับ ก็น่าจะไม่ถึง100 เมตรนะผมไม่น่าจะถึง100 เมตร พื้นที่ตรงนี้นะผมก็ตามถนนที่เข้ามานะครับก็จะมีบ้านสวนบ้านพักอาศัยอยู่น่าจะประมาณ 3-4 หลังเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้ที่มีต้นไม้เยอะๆนะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับบ้านพักอาศัยบ้านสวนนะครับ แล้วก็หลุด บ้านสวนตรงนี้เข้าไปก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ตรงนี้แปลงพื้นที่ตรงนี้ของเขาก็ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้แปลงข้างเคียงเรานะครับแปลงข้างเคียงเราเขาล้อมรั้วไว้แล้วนะครับก็ได้ยินข่าวว่าแปลงนี้ก็น่าจะขายนะครับได้ยินข่าวว่าน่าจะขายเหมือนกันนะครับเหมือนแบ่งล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม พื้นที่เรานะผมที่จะขายนะครับฝั่งด้านทางนี้เลยนะครับ หลักเขตเล่านะผมแปลงนี้ก็น่าจะมีหลักเขตหลักหมุดเกือบครบเลยนะครับเหมือน เห็นเสาปูนปักใหม่ๆเลยนะครับนี่นะครับผมฝั่งด้านขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับก็คือหมุด ด้านขวามือของเรานะครับ แล้วก็เป็นแนวเฉียงเข้าไปด้านในนะครับแปลงนี้นะครับผมติดถนน2ด้านนะครับเป็นทางสาธารณประโยชน์ ถนนตรงนี้เป็นถนนเป็นทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนลูกรังเป็นถนนดินอยู่นะครับ พื้นที่ติดถนนด้านข้างนะครับผมตรงนี้ผมเรียกว่าด้านข้างแล้วกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้เป็นล็อกเลยเป็นแนวยาวขนานกับที่ดินไปเลยนะครับผม หน้ากว้างนะครับที่ติดถนนนะครับอยู่ราวๆประมาณสัก240เกือบ250 เมตรเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ของเรานะครับผมที่ขนานติดทางสาธารณประโยชน์ไปเลยนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเลยนะผมว่าแปลงนี้นะครับ เราทำแบ่งล็อกขาย จัดเป็นล็อกเป็นล็อกได้เลยนะครับ หน้ากว้างตรงนี้ก็จะสวยด้วยนะครับ แล้วลึกเข้าไปด้านในนะครับผมลึกเข้าไป ในพื้นที่นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับผมไม่สั้นด้วยนะครับ น่าจะประมาณสัก20 30 40 เมตรนะครับ อยู่ตามแนวของแต่ละแนวเขตเลยนะครับก็คือถ้าฝั่งทางนี้ สุดๆเลยนะครับผมสุดฝั่งทางนู้นก็ประมาณ40กว่านะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยก็ประมาณสัก35 30นะครับ หรือประมาณสัก20นะครับแต่ก็คงไม่ต่ำกว่า20นะครับผมน่าจะไม่ต่ำกว่า20ถ้าเป็นแนวลึกเข้าไปนะครับ แนวลึกเข้าไปนะครับ ด้านหน้านี่ก็สามารถแบ่งได้เลยนะครับหน้ากว้าง พื้นที่ขนาดไหนนะผมว่าแต่ละแปลงนะครับ ถ้าแบ่งเป็นไร่ก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า 50 เมตรเลยนะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า50 เมตรเพราะว่าพื้นที่เรามีอยู่ประมาณ4 ไร่นะครับ4 ไร่กว่าๆ50-60 เมตรได้เลยนะครับ หน้ากว้างตรงนี้ก็จะสวยนะครับผมหน้ากว้างจะสวยเลยนะครับ ฝั่งด้านข้างนะผมตรงนี้นะครับผมว่าเป็นด้านข้างแล้วกันนะครับเป็นด้านข้างที่ขนานติดกับถนนเป็นทางสาธารณประโยชน์เลยนะครับ พื้นที่ก็จะเป็น พื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ที่มีต้นไม้นะครับผมมีต้นไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับพื้นที่ของเรานะครับ แนวเขตเราก็จะตาม ขนานกับถนนมาแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ผมยืนผมเดินตามถนนนะครับเป็นทางสาธารณประโยชน์ เป็นถนนดินถนนลูกรังนะครับผมยังเป็นหญ้าอยู่นะครับ นี่นะครับผม ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนี่ก็เป็นสวนนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆทางนั้นเลยนะครับ บ้านสวนติดๆกันก็ นี่นะผมลืมถ่ายให้ดูนะ ตรงนี้บ้านสวนที่ติดกับแปลงนี้เลยนะครับ นี่ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับอันนี้คือบ้านสวนนะครับ ที่ถ้าดูตามภาพมุมสูงก็คือ ที่เขามีถนนลาดยางเข้ามาแล้วก็มีเป็นบ่อน้ำอยู่ข้างๆบ้านนะครับนะ อันนี้ก็คือแปลงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ฝั่งด้าน ซ้ายมือนะครับผมหันหน้าเข้าที่ แนวเขตเราก็จะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมเลยนะครับเป็นมุม มีถนน อีกฝั่งนะครับผมอีกถนนอีกด้านนะครับ ก็คือฝั่งด้านข้างนะครับแล้วก็ ตรงนี้ที่บอกว่าถ้า ผมแจ้งตรงนี้เป็นด้านข้างอันนี้ผมก็ว่าจะเป็นด้านหน้านะกันนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับที่อยู่ด้านหน้าแปลงนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นถือว่าเป็นด้านหน้าละกันนะครับ ตรงนี้นะผมลึกเข้ามาอยู่ราวๆประมาณ 25 เมตรนะครับผมประมาณ25 เมตร วัด จากมุมฝั่งทางนี้นะครับ มุมฝั่งทางนี้เข้ามานะครับ ทางสาธารณประโยชน์นะครับตรงนี้ติดถนน2ด้านนะครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์เลยนะครับ ก็จะถึง ประมาณตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะน่าจะมีแนวเขตแนวหมุดอยู่นะครับแต่ก็ หญ้ารกไปหน่อยนะครับ นี่นะครับผมมีดอกไม้ด้วยนะครับ ไม่รู้ดอกอะไรนะ นี่นะครับผมดอกไม้นะ ดอกไม้ป่านะครับ แนวสวนนะครับผมแนวสวนดอกไม้ป่า ให้ลูกค้าดูนะครับผม นี่นะครับ <laughs> ดอกไม้นะครับผม ดอกไม้ป่าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าเป็นสวนนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะผมอยากได้พื้นที่นะครับ ทำสวนนะครับทำสวนทำบ้านพักนะครับเป็นบ้านสวนแปลงนี้ก็ เหมาะเลยนะผมพื้นที่เรานะครับ ก็ห่างไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าน้ำประปานะครับวัดจากบ้านหลังนั้นเข้ามานะครับน่าจะอยู่ ราวๆประมาณสักน่าจะ100 เมตรน่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นบ้านสวนเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับตรงนี้ก็บ้านสวนนะครับ อากาศดีนะครับผมร่มรื่นเงียบสงบนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาพื้นที่ ประมาณนี้อยู่นะครับพื้นที่4 ไร่กว่าๆนะครับ หรือจะรวมกันก็ได้นะผมแบ่ง มารวมกันซื้อ จัดล็อกแบ่งกันก็ได้นะครับ หรือจะลงทุนซื้อเอาไว้แบ่งล็อกนะผมเก็งกำไรนะครับเก็งกำไรซื้อแล้วก็เก็งกำไรแบ่งล็อกขาย ก็แปลงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ปรับปรุงแล้วก็ทำ ปรับเรื่องถนนเข้ามาใหม่นะครับ ก็ถือว่าแปลงนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ให้ลูกค้าชมนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินกลับแล้วนะครับ ระยะทาง ที่ขนานคู่กับถนนก็ประมาณ240เกือบ250 เมตรเลยนะครับ นี่นะครับผม พื้นที่เรานะครับ สวยเลยนะผมที่แปลงนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ต่ำด้วยนะครับผมก็พื้นที่ก็จะระดับเดียวกับถนนเลยนะครับ แต่ว่าเหมือนฝั่งทางนี้นะที่ผมเดินเข้าไปเหมือนจะเป็นเนินขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นเหมือนที่ลุ่มนะครับ ตรงนั้นก็บ้านพักอาศัยก็จะอยู่ ที่บ้านสวนก็จะอยู่ตรงนี้นะผมที่มีต้นไม้เป็นพุ่มๆอยู่นะครับ นี่บ้านเขาจะอยู่ตรงนี้เลยร่มรื่นมากๆนะครับ นั่นผมเคยเข้าไปแล้วนะครับผมบ้านของเขาจะสวยนะครับร่มรื่นนะครับ นี่นะครับ ก็ โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ลึกเข้าไปก็ประมาณ40กว่านะครับ จากที่ผมยืนอยู่นะครับผมแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในนะครับโอเคเลยนะครับ ทำเลเหมาะนะครับจัดล็อกแบ่งขายได้ แปลงนี้สวยๆเลยนะครับ ก็มาดูราคากันนะผมที่ดินเราแปลงนี้ ที่ดินมีเนื้อที่4ไร่นะครับผมแปลงนี้4ไร่3งานกับอีก46ตารางวา ขาดอีกเพียง50นะครับ54ตารางวานะครับก็จะ5ไร่นะครับผมก็จะ5ไร่ พื้นที่เราก็เกือบ5ไร่เลย ขายยกแปลงกันไปเลยนะครับผมที่ดินเรานะครับเราขายยกแปลงเลย ครับราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะครับ 1,350,000 บาท ก็ราคานี้นะครับก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยรายละเอียดกันได้อีกนะครับผมถ้าสนใจจริงๆนะครับผมก็เข้ามาดูพื้นที่กันก่อนนะครับเข้ามาดูมาตัดสินใจกันนะครับถ้าโอเคนะผมเรื่องเนื้อที่นะครับเรื่องทำเลต่างๆนะครับก็คุยราคากันได้เลยนะครับติดต่อคุยกับผมได้โดยตรงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับผม แล้วก็อีกเบอร์นะครับผม 064 946 9789 นะครับพัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับในแปลงต่อๆไปยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายนะครับผมที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับที่ผมมีช่องทางให้ลูกค้านะครับผมที่สามารถเข้าชมเข้าเลือกดูนะครับพื้นที่ที่จะขายกันนะครับในเขตที่ดินในเขตปราจีนบุรีนะครับก็มีหลายอำเภอเลยนะครับผมอำเภอเกือบทุกอำเภอเลยนะครับผมที่ผม รีวิวอยู่นะครับเยอะด้วยนะครับผมหลายแปลงเลยนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ